สวัสดีค่ะこんにちは
วันนี้วันที่2
ตอนนี้อยู่ที่ฟูจิซันの近くの神社นะคะ
วันนี้เราไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ
เราจะไปสกีต่อนะคะก่อนจะไปสกีก็มาดูของก่อน
แล้วค่ะมันที่วัดนี้ก็มีของกินเยอะแยะเลย
焼きそば、あたこ焼きそば
いっぱいあるね。クレープ。
ポテト。まず私が買いたいものはあれですね、綿菓子。
なんか食べる？เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
食べんの？本当に？
もう歯が。
มาแล้ว วันนี้เล่นอะไรคะ
เล่นสกี
สโนว์บอร์ด โอเค
こうやって横にずーっとこうやってると危ないから。
มิสกิ練習
練習นะคะ
ป๊าป๊าไปแล้วป๊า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 แล้วเราจะใส่ยังไงล่ะเอายังไงป้าออยโอเค
今から滑ってみたいと思います。
ทำไมเขาเอาเกลือมาทำอะไรเนี่ยเขาเอาเกลือมาให้เราเล่นทำไม初めて初めてだよ。มิสกิ初めてだよ。
まっすぐだから。いいよ。いいよ、見てこっち。
เอาหมวกใส่ไหมลูก
あー、冷たい。
อ่ะลุกขึ้นได้ไหม
1、2、3、3。
けだよ。おー、初めてだよ。おー、เบรกเบรกเบรกวะ เงะมิสกิยกขาขึ้นแบบนี้ มิสกิแงนขาขึ้นแบบนี้ แงนขาขึ้นแบบนี้
แงนขาขึ้นแบบนี้
Uh-oh.
มา คาจิคาจิ โอ้โห โอ้ยอีใต้มา โอชิริ ไดเจ้าบูโอชิริ โอเค อ้าว โอเคลงต่อเลยค่ะ ว้าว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 
今から動物の中に入ります。เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปนะคะ
0 องศานะคะ
นี่นะคะ อะไร
ระวังนะคะ
ไม่กลัว
เราติดนู่น
ติดมิสกิ
เร็วๆค่ะ มีคนรอเยอะเลย
ตั้งน้ำไม่ได้
มิสกิโอ้ย 後ろの人待ってるから。後ろの大丈夫。
いいよ。เจอแล้ว จะได้รู้ถึงคุณค่า โอ้ น้ำแข็งนะคะ อันนี้เขาเอามาใส่หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะหรือเปล่าพี่ออย แต่ทำไมเป็นก้อนแบบนี้เนาะอัตมาเคียวสเกเต โห ดูสิ
โอ้ นี่นะคะ
ระวัง
ไม่เกือบลื่นเลย มันมีอะไรหยดมา
น้ำมาสิ
นะ はい、どうぞお進みください。
นี่สวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ มาว่าตรง อิลูมิเนชันแล้วนะคะ แล้วก็เราจะไปซื้อ ticket ต่อแล้วก็ขึ้นนู่นนี้แล้วก็ไปอิลูมิเนชันดูกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ チケットを買いに行きましょう。ママちゃん、เมื่อกี้เขาน่ะมีอันนั้นสกีด้วย อยากให้มาถึงแล้วค่ะ แล้วก็มาซื้อ ticket ต่อเลยนะคะ ticket
ได้ ticket มาแล้วเข้ามาข้างในแล้วค่ะ
หนูอยากไปเล่น
เป็นของฝากอู้น่าจะมาซื้อของฝากที่นี่
มีเซเลอร์มูนด้วย
น่ามาซื้อของฝากที่นี่
อ้าวทำไมอ๋อแถวนี้มันเป็นเขตไอ้นั้นแบบ
เดี๋ยวไปเล่นตรงนี้กันนะคะ ขึ้นแล้วค่ะนอนวัชตาโอ้กูสู้ แล้วอันนี้นะคะมาถึง ที่ ถ่ายรูป
เซเลอร์มูน
เซรามูน
แข็งเย็นไส้อะเนี่ย
ไม่จบไม่จบ มาตรงนี้นะคะ いきます。いきません。もうไม่ได้ไปต่อไปค่ะ次。今上から帰ってリフト乗ってます。下レインボーですよ。ข้างล่างレインボーนะคะ ขึ้นข้างบนเสร็จแล้วก็ ลงมาข้างล่างเกือบจะตกเลยค่ะ落っこちそうになりました。มาว่าตรงร้านซูชิแล้วค่ะ ต่อไปกินข้าวหมึกนะคะ มาถึงแล้วค่ะ โอ้เท่จังเลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวกำลังจะมากินที่โชว์นะคะ โชว์นะคะ
มาบายต่อไปเราจะกินแล้วนะคะ
จะกินแล้ว
ปิดจบทริปฟูจิ
นะคะ
จบทริปฟูจิเพียงเท่านี้นะคะ
นี่เรามาเดินเหนื่อยแล้วก็ไปดูฟูจิแล้วนะคะ ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอลาไปกินข้าวก่อนนะคะ
นี่ฮงโง่ด้วยค่ะ
ご飯食べに行ってくるので、楽しく見えた人はチャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。